ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ้าเล่ห์และมากไปด้วยเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นพูดคุยเกิดความหลงไหล โดยปีศาจจิ้งจอกเก้าหางสามารถแปลงกายเป็นหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตางดงามเกินกว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ส่วนความหมายของคำว่าเก้าหางนั้นเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพลังอำนาจของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางตนนั้น ทั้งในด้านสติปัญญาและเวทมนต์ ส่วนจิ้งจอกเก้าหางในตำนานของจีนและเอเชียตะวันออกยังบอกอีกว่า หากจิ้งจอกเก้าหางปรากฏตัวขึ้นในสมัยการปกครองของพระราชาองค์ใด นั่นหมายความว่าเป็นลางบอกเหตุที่ดี บ้านเมืองเงียบสงบ ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ในตอนนั้นจิ้งจอกเก้าหางจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลเจริญรุ่งเรือง ความสุขและความรัก